มาดูกรอบป้ายสแตนเลสกันครับ อัดกรอบสวยๆ นี่อัดเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอกให้ดู ว่าสวยจริงอย่างคำร่ำลือหรือเปล่า อันนี้เป็น กรอบป้ายของ เวฟ 125 i ไฟและบังลมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางแผ่นหลังด้วย นี่มันเงาฉ่ำนะ ดูขอบครับ ขอบสนิทมาก แผ่นหลังก็มีน็อตให้เรียบร้อย นี่นะ นี่ จริงๆลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไปอัดแล้วก็ สามารถลอกเองได้นะ นี่นะ เนี่ย ดูมันฉ่ำเลย ฉ่ำสวยจริง สดๆครับ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการเพิ่มแสงอะไรใดๆทั้งสิ้น อยากให้เพื่อนๆเห็นสดๆว่า ตัวงานมันสวยเนี้ยบแค่ไหน นะ และข้างหลังเนี่ยดี มันมีบูทมีอะไร มีน็อตอะไร บูทยางอะไรมันมีฝังให้เรียบร้อย โอ้โห สวยฉ่ำ โอเค มารับได้เลยนะครับ อันนี้ก็พร้อมอัดพร้อมอะไรเนี่ย ก็ 280 บาท นะครับ ตัวงานเกรดดีนะครับ งานแบบเกรดแบบ ค่อนข้างดีตรงรุ่น Honda ได้ทุกรุ่น มีบูทยางอะไรข้างหลังให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ผมลองเทสดูแล้วมันค่อนข้างจะโอเค นะครับ ขอบเรียบสนิท นี่ดูมุม นี่นะ โอเคครับ ตามนี้เลย